สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mitsubishi triton ตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ผสมกับผ้านะคะนิ่มมากๆเลยนะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ มีหลังคาแคริบอยพร้อมเลยนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานด้านหลังนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ขนของนะคะ แล้วก็มีหลังคาด้านหลังติดแก๊สนะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ คุ้มค่าน่าใช้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยนะคะ สภาพดีค่ะ ขนของพร้อมเลยนะคะ กันแดดกันฝนด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ mitsubishi triton นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ